มีนี่ก็มีเดืองอยู่ด้นอ่อพวยพี่น้องเลยอย่างสองคนด้วยโมเมนต์อย่างคุณแม่เนาะคุณไปอน้ำนองเศรามือนั่นแดพอยพี่น้องของประเทไยให้เบิ้งมันย่อมคืนได้เนาะสามโมงุณคนณงข้างดังแบบเพิ่นาวิ่นตุ่มภมรับไนอีเด้มีเนาะ ตัวนี้ะห็นะโอตัวนี้ะอ้าแล้วเป็นโคดันโคดสีางด้วยสินี่เนาะหวยพี่น้องเลยบึ่งสาพานผะ h มพระห o มเขาริวรดเพื่อช่างงูเพว่าเบิ่งแน่แต่บ้างระห o มน้องพระห o มทุกถ่ายตัวเองครับะ h o มชุบเขาดิวโรดเก้วะ h มตุ้มหันเบิ่งได้หน่อยพะห o มเขาดิวอรดแต่บัางเนี่เด้เพื่นบ้านนอกพื้นได้มาเพราะว่าจะโค้งนอกพื้นให้แต่บางมือนะมันหนาว เ็เลยขี่รถค่อยๆขี่แคเจ้าก็ดี่ดีจะขอเงินไปฟูก็จาก็ไม่อยากออกมาอะไรนี่แคาเจ้าก็ได้มาบาดนะเพื่อบาทเนี้อแต่กับหัวนูนําเนาะทั้งนี้ได้มันดกเบื้องไทยเฟหัวนูเบื้อยังไขยอยู่จบแล้วนี่แจ๊คสีว่าแจ๊คผีไข่เนตแต่ว่าอันอันบุญเรือหัวว่ารดอะไรดีคอยมาอันนี้ตำรวจทัน บ่ได้ดูเนาะตำรวจทางด้านมันเช้าเค้ายังเค้ายังเนาะบัดกายรถรถเฮากายมาพอรถเฮาล้มปั๊บรถใหญ่มาแทนที่ว่ารถใหญ่หั่นตรวจสิบ่ลูกกกรถเข้าไนรถตะน่รถตะคันผ่านเลยเบิดมาคันนันรถใหญ่ะตรวจรถลูกมากกเฮาหั่นล้มอยู่กลางทนั่นได้ซ ทำบ้าช <aunque> ัอ <cheg oughs> ้ยปาชันรดนะกะจิมาเหยียบเ่าอีกเข้าลูกบ้านไได้เอยบุญไหนฮะบุญบุญแล้าหัวโสดช่าดเขาแก่พึ่นดมานพุ่ดมหันบ่ได้พ่นบ่วด้ตื่นนะบนพ่นอยากนอนพึ่นอยากนอนพึ่นอยากนอนพึ่นนอนด้วยพันลูกหั่นไปโซมเอาจัง กันแนมผูดิี่หงมื่อสวดเจ็ดหงมื่อขึ้นมาตำรวจกักโดดไปตำรวจกักโดดหายจริงห้ามาตำรวจนอนเบิดแล้วบ่มีไฟนั่นแหะในเปาะไงนั่งันก็ปวดบัดมาเพราะว่าบัดโดดใหญ่มากตำรวจว่าจักลูกมากักโดดไปย่ามไหนท่านั้นโดดทันสิมาเหยียบเมาอีกเพราอห้าวโบเมื่อหันนะอยู่กลางท่าตังโตสิบบาเป็นยังว่าบุญเหลือหัวตำรวจก็ลูกมากักโดดห้สิีม่นบังเอิญยังแน่จังปา เขานอนเมื่อแต่นะกระเนี่ยมันใบมุกหนึ่งนะใบมุกจะได้ช่องมุกปลายออกมาะเพื่อนเมืองไหนวันเารเขเบืองขนเบืองเขาโอบจื้อหอดเบื้องจนว่าบะเป็นบะหันบะทังไดทางมาบ้านเนาสมมีไผ่ทังนั้นมาแจ๊กทางมาบ้จะคงสับเพื่อนผูกเดาูกมาเบื้องจ้าเออลูกมาน้าอันนี้ตีดนประมาณเส้าเป็นนาวเ่อะคอยตอดมากคอยตอดมกระรดทุกบ้านแตก จะได้แต่ว่าผัวห่มมันไปจืดเข้าเผ็ดข่อยก็มาอยน่นั่นสามสไปสามซีฟสามซีฟแล้วมันไปเข่าดิ้วรถจนเบิดคืนเนี่ยหัวกะหนาวคือการหัวกะตอดมากอ่ะคนมูเพึงควรจะตอดสาวกข่อยมันหนาวเหมือนน่ะเหมือนหนาวหนาวแดงซึ่งจะได้จากาบสถ์ประโยชน์่าเจ้าเฮ็ดดี้ได้ดูเจ็บได้หันมาปัวห่มเข่าดิ้วรถเองกันเลยบะนะบัดชุดไทยมาบัดจะโค้งว่าเข่าดิ้วรถเองแน่โมยพี่น้องเลย บบได้มีกาแฟกับฝากไห้เพิ่นกินแน่แกงห่วงแนี่ยห่วงได้เป็นห่วงนะคุณห่วงได้ไปมีกาแฟกับฝากไห้เพิ่นกินเนี่ยเด้อพอได้รับหน่ยพระคุณเขาคิงโดดอีกแนวนาวเนาวีดีเหมือนนั่นบ่มีเสือแกเน่าลูกไฟบ่บ่เอาเสือแกเน่าเอาไปกันมาาซ้อนครับมันไม่กว่านั้นคือจะเซฟนะโอเคครับหมดซ้อนยังยังจะเซฟเดิมซ้อนมันบ่ไปมันเบามันเบี้ยมันเก็บทั่ว ก็ย yeah, yeah, ังมีบุญอยอะว่ะครับก็ยังมีบุญบายสิไัครับก็อย่าตำรวจหันบังเอิญแบบเขาลูกมาดักโดดบ่ายฉันโดดขั้นอันสิมาเหยียบขวัยมาจำฉันซะเพราะว่าตำรวจบ้านเจ้านี่ไยอาวุธชงโดดจะได้ยิงโจมคนนเนีะอันอยู่มันบ่าเห็นดอกคนมันทางตาโน่อนมาอย่างอย่างขี่มาเขา ไปโด่ห้าขี่ม้าขาวม้าขาววัวขี่ม้าขาววัขี่อะไรเนี่ยจะขี่วัวแจ๊กนอกจากว่าให้ห้าขี่ม้าขาวห้วยเพื่อมาไปโอ่ห้าม้าขาวเพื่อว่าสั้นวัวเพราะว่าบางคนมันดักโดดขีว่าวัวก็ขี่ว่าแหงบอกว่าขี่ม้าแหงขีว่าว่าขีมอะไรขี่ม้าขาวห้วยปลากระปุกมันอยู่หันเงาแทงเงาแล้วกินนะก็คือแล้ว มัมบอกกงี้เดียวคอยกันอุ้งแซนก็ตีนพับด้วยกอีสังเอาผฟมบอกโฟมออกจากนี่รถจะได้กับอะไรจะได้ไหมจะได้คอยได้ผู้เจ็บไปปุ๊บเออพูกันเขาก็ว่าโอ้ยคอยนี่เป็นเอื่อยบาตัวด้ขอว่าน้องไพ่คอยอยู่บ้านเช่านี่แล้วขอว่าซอยคอยแน่ขอว่ามีอยว่าคนคือคนมีคนนี่ในเรื่องก็มันมีจะมั่อยู่ ตือข yeah. ้าวหนึ่งข้าวกะไก่แปลว่าเขาโทษว่าเราบางอย่างนี่นี่หรือเปล่ใครมากระตู้วาเพิ่งใครมาโอ้บขอมาช่วยขอแน่ขอมาขันขอจิตไปฮันองขออยู่วันเช้ามันเอารถใหญ่มาส่งกะจีได้อยู่ขอมาคนมันหนักย่างไปกับย่างที่ขอเจ็๊ยบขอมาเพื่อจิไปง่วงเงี่ยงตั้งแต่มองลบหันทางโลกวันเช้ามันกะไกลตึือ